ซ้อมเกี่ยวข้าวค่ะ
เกี่ยวข้าวยิ่งเกี่ยวยิ่งสนุกเด้อเกี่ยวข้าวนั่นมันบ่คือดำนาเด้อ
สู้
มาเห็นโครงการตอนแรก ผมก็ได้รับการเลือกตั้งมาพร้อมกับโครงการนี้เข้ามา มาแล้วก็ดูคิดดูว่าเอ๊ะ มันจะสามารถที่จะ ได้ผลผลิตไหม เราก็ดูมาระยะเวลาสามเดือน ก็ปรากฏว่าผลผลิตมันก็ออกมาตามที่โครงการของม.อุบลได้เข้ามา ความรู้มาให้พี่น้องได้ได้ทำ ซึ่งผมคิดว่า เราควรที่จะ ขยาย บ่อเพิ่มแล้วก็ พัฒนาเรื่องพันธุ์ข้าว ที่มันงอกออกมาแล้วก็จะให้ผลผลิต ได้ได้มีคุณภาพ
โครงการนาในบ่อที่ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นต้นคิดนำมา ให้พี่น้องประชาชน หมู่บ้าน นาดี ตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงได้ทำนั้นเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง มากที่สุดครับเพราะว่าพื้นที่ในการทำนา ของหมู่บ้านนาดีเนี่ยมีน้อยนะฮะไม่มีที่ดิน เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองที่เป็นโฉนดเป็นนรสาม หรือเป็นที่ดินแม้แต่ที่ดินสปกก็ไม่มีนะเป็นส่วนมากก็จะเป็นที่ ที่ทำกินที่ทางป่าไม้ ได้ แบ่งอนุญาตให้ทำกินนะครับนะเพราะฉะนั้นว่า เราจะ ทำ ทำอย่างไรให้ได้ ผลผลิต มากในปริมาณเนื้อที่ที่จำกัดนะครับให้ผลผลิตสูงซึ่งทาง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็ได้มาให้องค์ความรู้นะครับองค์ความรู้ในการที่จะทำ ตรงนี้นะครับ
เกี่ยวข้าวในบ่อเนี่ยมันง่ายกว่าเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นที่มันไม่ไม่ได้กว้างขวางแบบถ้าเราเกี่ยวข้าวเอ่อถ้าเราทำนาในระบบปกติเนี่ยนะคะมันเป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็ต้องใช้อาศัยแรงงานเยอะเนาะแต่อย่างเกี่ยวข้าวในบ่อเนี่ยนะคะที่เราลงไปทำในพื้นที่เนี่ยสามสิบสี่สิบบ่อเนี่ยเขาใช้อยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณหนึ่ง ส่วนหนึ่งอะเนาะประมาณเท่าไหร่นิดเดียวอะค่ะประมาณสี่เหลี่ยมนะคะที่ที่เขาใช้แล้วก็แรงงานที่ใช้เนี่ยมันก็น้อยเนาะมันสามารถใช้แค่คนคนเดียวเนี่ยนะคะบริหารจัดการนาในบ่อได้แต่ถ้าเป็นนาที่เราเห็นแบบนี้ค่ะเนาะอย่างน้อยเนี่ยแรงงานที่ใช้เนี่ยนะคะก็ต้องอาศัยแรงงานเกือบทั้งครอบครัวนะคะที่จะต้องมาช่วยกันแล้วก็บางครั้งอาจจะต้องอาศัยแรงงานนะคะที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะมาช่วยซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นความ ท้าทายอันนึงนะเพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเรื่องของการทำนาในระบบที่เป็นระบบปกติเนี่ยนะคะเราก็จะพบปัญหาทั้งเรื่องของการขาดแรงงานที่จะเข้าไปทำในนาเนาะแล้วก็รวมถึงการที่มีต้นทุนนะคะสูงนะคะในการทำนาในระบบปกติเพราะเนี่ยนาในบ่อเองเนี่ยนะคะแม้ว่าผลผลิตของมันอาจจะ ถ้าเทียบกับนาที่ทำปกติเนี่ยนะคะเอ่อตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เปรียบเทียบกันนะคะแต่ว่าโดย สิ่งที่ชาวบ้านพูดเนี่ยนะคะนาในบ่อบ่อหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณข้าวประมาณแปดหนึ่งกิโลเนาะแต่ว่าถ้าทำนาแบบนี้เนี่ยนะคะหนึ่งไร่เนี่ยเฉลี่ยมันก็ประมาณได้สี่เอ่อน่าจะประมาณ สี่สิบกระสอบได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เองก็อาจจะยังเป็นส่วนที่นาในบ่ออาจจะเป็นนาที่ ถ้าพูดถึงในแง่ของผลผลิตนะคะปลายทางเนี่ยมันอาจจะยังสู้นาแบบ ที่เป็นระบบปกติ ไม่ได้นะคะแต่ว่ามันมีข้อได้เปรียบทั้งเรื่องของการใช้แรงงานที่น้อยนะคะการควบคุมนะคะปัจจัยการผลิตนะคะที่สามารถลดต้นทุนของการผลิตลงได้นะคะนี่ก็เป็นข้อได้เปรียบแล้วก็ข้อเสียเปรียบของการทำนาทั้งสองแบบค่ะ
ดีใจค่ะ ที่ เห็นชาวบ้านทำได้ค่ะ แล้วก็เป็นการ แก้ปัญหา ความยากจนนะคะ เพราะว่าเรามีข้าวกินนะคะ จากที่เราจะได้ ซื้อกินนะคะ แล้วก็ได้ปลูกกินเอง <chuckles> แล้วก็ไม่ได้ต้องใช้สารเคมีนะคะ เราปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ
ดีใจครับดีใจกับ ผลงานที่มันเป็นผลงานออกมาแบบรูปแบบ เต็มที่ ทำเราทำมาได้อย่างนี้มันก็ภาคภูมิใจ แก่เกษตรกรที่มีความตั้งใจที่จะทำแล้ว ก็ เป็นผลผลิตที่น่าพอใจ ก็ไม่ใช่ จะขี้เหร่แต่ก็น่าทำ น่าภาคภูมิใจที่สุด เพราะว่า ต่อไปนี้มันจะเป็นนำร่อง ไปเรื่อยๆ ทุกหมู่บ้าน อาจจะนำ ในหมู่บ้านนาดีนี้อาจจะเป็นตัวนำร่อง เป็นหมู่บ้านนำร่องได้ ทำกระจายไปเรื่อยๆทำให้หมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้ มีความตั้งใจที่จะทำไปด้วยกัน
แป๊บเดียวก็เสร็จได้นี่ครับตอนผมเกี่ยวนี่ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเดียวบัด ถ้าไปเกี่ยวอยู่ในงานหน้านี่บ่จักอิหยังหยังแหน่ หญ้าแหน่หยังแหน่เป็นนี่บ่จักน้ำเนื้อปักกับมันนี่มันบ่มีหยังแน่นี่ วัชพืชอื่นสิมาปนเปื้อนนี่มันบ่มีหยัง มีแต่ข้าวล้วนๆเลยเกี่ยวก็ง่าย เวลาเขามาเขาเก็บถอบก็ง่าย เขาเนี่ยมันบ่ได้มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำฝนน้ำหยังดอกฝนตกดินก็เกี่ยวได้
ปลูกข้าวในบ่อซีเมนต์วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ คิดว่าก็แต่ก็คิดว่าสมมติเป็นในปันนี้ครับก็ถือว่าสุดยอดครับ
ใครที่ไม่มีไร่มีนานะคะ ก็สามารถปลูกข้าวในบ่อก็ช่วยได้ค่ะ ก็สามารถทำกิน อาชีพนะคะ ก็ใครที่ไม่มีนาก็ แก้ปัญหาได้
ผมก็มีความยินดีครับในการปลูกข้าวในบ่อซีเมนต์สมัยนี้ครับเพื่อว่า เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่ชื่อบ้านหมู่บ้านนาดีแต่ว่านาบ่ค่อยมีครับ ส่วนมากสิมีแต่นาบ้านอื่นอยู่แถวอ้อมๆแถวนี้ มีนาอยู่บ่เกินพอยี่สิบหลังคาเรือนนะพวกอยู่บ้านผมนี่คือมีแต่พวกบ่มีนาหลายครับซื้อข้าวกินครับซื้อข้าวกิโลกินสมัยก่อนข้าวคุมื้อนี้ก็ยังซื้อกินอยู่คือครับ ก็เลยมี ว่าอันมีโครงการตัวนี้เข้ามาเออ พวกเขาบ่เขามีนาเขาปลูกนำแก่หัวแก่สวนเขาก็ได้พอได้อยู่ได้กินก็สิ สมัยต่อไปอาจสิบ่มีบ่ได้ซื้อข้าวกินนะครับผมมีความยินดีหลายครับตัวนี้ครับ
ก็รู้รู้สึกว่าชาวบ้านมีความหวัง ดูจากสีหน้าหน้าตาคนที่เป็นเจ้าของแปลงนะครับก็ รู้สึกว่าเป็นเรื่องดีครับเป็นเรื่องดีเพราะมันจะเป็นมันจะเป็นการตอบโจทย์ของการแก้ปัญหาที่ตรงจุด นะครับเพราะว่าความขาดแคลนอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเราเมื่อก่อนอาจจะเป็นอาจจะสร้าง อาหารได้โดยธรรมชาติแต่ว่าปัจจุบันธรรมชาติก็แปรเปลี่ยนไปแต่ถ้าเราสร้างอาหารได้เองโดย โดยพึ่งพา ปัจจัยภายนอกน้อยที่สุดนี่ผมว่าคิดว่ามันเป็นโอกาส นะครับเมื่อก่อนเราจะเข้าใจว่าการทำนาต้องไปอาศัยควายแต่ตอนนี้เป็นอาศัยตัวเองนะครับเป็นการพึ่งพาตัวเองตอนนี้มีแค่ คนที่ทำนามีแค่ใจแล้วก็ ก็สามารถทำนาได้ไม่ต้องอาศัยควายเหมือนเมื่อก่อน
ก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าหน่วยงานจริงๆถามว่าเรื่องนาบ่อเนี่ยมันก็เป็นเป็น เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่พื้นที่อื่นนะ แต่ว่า เขาก็ยังไม่อาจจะไม่คุ้นชินนะว่าเอ๊ะมันจะทำได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำโครงการลงไปเนี่ยเนาะแล้วก็ได้ได้อะไรนะได้ ได้ผลผลิตเนาะที่เป็นข้าวให้เขาเห็นเนี่ยนะคะก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พื้นที่เองหรือหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยนะคะก็ให้ความสนใจโดยเฉพาะยิ่งศูนย์เรียนรู้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเกษตรนะคะที่อยู่ที่ตำบลท่าเมืองเนี่ยนะคะก็ให้ความสนใจเนาะอย่างล่าสุดที่โครงการพาไปศึกษาดูงานเรื่อง เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะที่ยโสธรนะคะก็มีกลุ่มนี้ซึ่งซึ่งจะเป็นกลุ่มที่เราจะขยายผลต่อนะคะเขาก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็เรื่องของโรงสีที่ยโสธรด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เข้ามา ร่วมไม้ร่วมมือกันแบบนี้นะคะก็มันก็จะทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยพอโครงการวิจัยนะคะที่เรา เราเรียกว่าอะไรอ่ะเราสนับสนุนไปแล้วเนี่ยนะคะเมื่อเรา ออกจากพื้นที่เนี่ยนะคะมันก็มีหน่วยงานเหล่านี้ที่จะคอย support ชาวบ้านนะคะคอยสนับสนุนนะคะให้ชาวบ้านสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้โครงการมันมีความยั่งยืนในระยะยาวได้
ก็เราเห็นตัวอย่างแล้วที่นาดีว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ สามารถจินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงได้ เราจะแก้จนไปด้วยกันนะคะพี่น้อง
ทีนี้กิจกรรมอย่างนี้นี่ก็อยากจะเชิญชวนทุกคน เรามาร่วมแก้จนไปด้วยกัน
เราจะแก้จนไปด้วยกันครับเริ่มจาก หมู่บ้านนี้ก่อนของ หมู่บ้านนาดีตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดง
UBON Together เราจะแก้จนไปด้วยกันค่ะ